ดูนะคะทุกคน นางกำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนกลับคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ดู อุยุอะยะ อุยุอะยะอยู่พี่น้องเอ๋ย กลับแล้วบ๊ายบาย <laughs> กลับแล้วนะบ๊ายบายใครกลับวะ ไปไปไปกลับแล้ว ฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย โชคดีนะดาว ไม่ต้องไป บ๊ายบายโชคดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ที่ฮักเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยคนไกลบ้าน Channel เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้สาวน้อยก็นั่งรถแท็กซี่เนาะออกจาก บริษัทนครชัยแอร์เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่งพี่สาวกลับบ้านซึ่งสาวน้อยก็สิไป ขนส่งหมอชิตเนาะจ้ะพี่น้องจ้าขนส่งหมอชิต2เนาะจ้ะสาวน้อยสิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า ชมบรรยากาศถนนหนทาง เมืองไทยไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สวยงามหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งพี่น้อง สะพาน ไกวไปไกวมาถนนหนทางมีหลายทางอีหลีพี่น้อง มีหลายทางมีหลายชั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จะเป็นใต้สะพาน ลอดใต้สะพานเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสะพานนี้ก็ใหญ่ ใหญ่แรงพี่น้อง ค่ำแล้วเด้พี่น้องฝนก็สิตก แต่ก็อยากไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะ ถนนกำแพงเพชร ถ้าสาวน้อยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สาวน้อยก็อ่านตามป้ายเนาะจ้ะ ยูเทิร์นบ่อนนี้เนาะ ยูเทิร์นบ่อนนี้ก็สิไปหมอชิต 2 เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าตรงไปก็จะเป็นจตุจักรเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถนนกำแพงเพชร ยูเทิร์นวันนี้ก็ไปหมอชิต 2 เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวน้อยก็สิมาลงในอู่รถเมล์ 138 เนาะจ้ะ ไปถ่ายบรรยากาศหมอชิต 2 ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แล้วก็สาวน้อยก็สิกลับมานั่งรถเมล์ 138 กลับบ้านคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยจ้า
ບ່ອນນີ້ກໍຈະເປັນອູ່ລົດເມເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ອູ່ລົດເມໝໍຊິດເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ດຽວສາວນ້ອຍຊິເຂົ້າໝໍຊິດເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ມາຮອດໝໍຊິດແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ບັນໄດເລື່ອນພັງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກຳລັງສ້ອມບັນໄດເລື່ອນຢູ່ຈ້ະ. ງຽບຈ້ະພີ່ນ້ອງຈ້າ ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເນາະຈ້ະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ຝົນກໍຈະຕົກແລ້ວຈ້ະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ອັນນີ້ຄືຢູ່ໝໍຊິດເດີຈ້ະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ປົກກະຕິຢູ່ໜ້ານີ້ຄົນຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມື້ ว้าวพี่น้อง เสียงนกฮ้องแซวๆอยู่ นี่จ้าพี่น้องจ้าสาวน้อยมาฮอด สถานีขนส่งหมอชิตจ้า อันนี้คือด้านหลังเนาะจ้ะคนก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝนจะตกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกแล้วพี่น้อง ให้มาล่มพี่น้อง ฟ้านกหลายเลย อยากกลับบ้านเด้เนาะพี่น้องเนาะ นกหลายแห้งพี่น้อง คนกลับบ้านก็หลายอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้า สาวน้อยก็อยากกลับบ้านเด้พี่น้อง ฝนจะตกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ สถานีขนส่งผู้โดยสาร กรุงเทพ โอ้โห สถานี ขนส่งหมอชิตนะจ๊ะพี่น้องจ้าใหญ่อะพี่น้องจ้าใหญ่แห้งจ้ะพี่น้องใหญ่หลาย ป้าพี่น้องคนกลับบ้านก็หลาย อยากกลับบ้านเด้พี่น้อง กินฮอดบ้านเนาะ แต่ตอนนี้สาวน้อยก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฝนตก กลับก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะฟ้ามืดตื้อๆแล้วพี่น้อง คนก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องแต่บ่ค่อยหลายซ้ำ ทุกปีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้โควิดเริ่มซาแล้วคนก็กลับบ้าน พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มืดแห้ง ทั้งค่ำทั้งฝนสิตกพี่น้อง สาวน้อยจะกลับแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวบ่ทัน ฝนจะตกแล้ว